สวัสดีค่ะ
ลงฝ่าบ้าน ได้เวลาแล้ว เอาทีมงานหมุนอุ้ยปุ้ยไปขึ้นรถ
พบกับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอ1แชร์1ไลค์นะคะ เราจะไปเที่ยวป่ากันแล้วนะคะ
แลนครับแลนแลนแลนดาวแลนแลน
วันแรกนะคะ ของพี่ปีจะได้ขึ้นรถไปกับน้องๆ
อ้าวสาวขาเหียนคือบ่ขึ้นก้อนสาวขาเหียนน่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นหมูหรือเป็นจ่า
ว่ามันขาเหียนคือยัง
ดาวอยากขึ้นแล้วให้พี่ขึ้นก่อนครั้งแรกพี่ปี ไปลูกไปขึ้นรถไปเที่ยว เอาพุ่นขึ้นก่อนพี่ละบ่
น้องดาวไม่อยู่แล้วครับน้องดาวขึ้นก่อน นี่แหละพอจอดรถบออันนี้นี่นี่ลูกที่เหยียบฟ้าไทยหัก้
น้องดาวไปก่อนแล ว
เพื่อนอ่ะ โอ้ยันหักยันหัก
โอ้ค่อยๆ
โอ้
ค่อยๆค่อยๆโอ้ย่านบ่ได้ไปแห้ง
โอ้อยากขึ้นรถเขาแห้ง
อุ้ยย่านตาบ่ได้ไปโนอนลูกสาวก็ได้
เดี๋ยวรอเหตุการณ์ที่เราเดินทางไปดีกว่า
เดี๋ยวรอไม่ใช่ผูกก่อนผูกก่อน
ค่ะเดี๋ยวรอดูตอนไปที่ป่ากันนะคะ
ผูกคอ
ตอนนี้ขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะ3 ตัว 100จะไปปล่อยป่า FC ท่านใดสนใจไปลัดเอาที่ป่าเลยนะคะ
ไป เพื่อนนะ
<laughs> ขึ้นรถแล้วเตรียมโตพี่ปีดีใจแห้งสิได้ไปเที่ยวน้ำนองค่ะคุณ
ดาวถามว่าหนุกไหมเช้าหนุกไหมดาวบอก
โอ้สตาร์ทแล้วเตรียมพร้อม
เอาไปขึ้นรถแม่
ไปติดตามต่อที่ป่าเลยนะคะตอนนี้หมูอ้วนได้ลงมาก่อนเพื่อนแล้วนะคะ เพราะว่าคัดท้ายเจ้าของรถคัดท้ายค่ะคัดท้าย
เฮ้ยจะไปกดฝาไข่แม่มองนั้นมันสิหักลงอ่ะ สวยมากเลยค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะช่วงยามเย็นนะคะนี่ดู บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ
บรรยากาศตอนเย็นค่ะพาเด็กๆมาเล่นป่าตอนเย็นๆ
พ่อไม่ว่างนะคะพาหมูดาวมาช่วงค่ำเลย ไปเลยลูกเล่นเลยแล้วครับ เรียนพามูพีกันเลยครับ
เขาปล่อยก่อนเพื่อนนะคะนี่ลงมาก่อนเพื่อนแล้วมารอเพื่อนแล้ว
ให้ขึ้นบ่ขึ้นแต่ย่ำให้ลงเราตอนนี้สาวอุ้มบุญเราก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ขอ เฮ้ยพุ่น
น้องอุ้มบุญมาแล้วมาแล้วก็ห้องเอ็กเอ็กเลยพูน่ะพูน่ะ
ดาวดีใจมาเล่นฟาร์มอีกแล้วอีกแล้ว
เหลือพี่ปีพี่ปีขึ้นก้อนมูแต่ว่าลงหลังมูค่ะ
พูดนะไปยืนเล่นถึงลง
จะไปโอ้ยหยอกกันอยู่
มาที่ป่าเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
เหลือพี่ปีเหลือพี่ปี
เรารอพี่ปีใหม่นะคะอ่ะน้องดาวไปเอิญพี่ปีใหม่ลงมาลูก
ไปหาพี่ปีมาเบิ่งละ
ดาวไปเรียก
สิไปยังน้ำอุ้มบุญนั่น
สวัสดีค่ะ
บอกให้ไปหาพี่ปีพุ่นแหม่ โอ้พี่ปีเล่นแล้วบัดนี้นอนเล่นแล้วนอนเกียกแล้วเอา
มาแล้วค่ะโอ้โห
สาวอุ้มบุญยางมาแล้ว
ช้างป่ามาจากไหนเนี่ยตัวแดงจึงคืงเลย
<laughs> กลับไปบ้านขัดใหญ่เลยนะคะนี่
มาจากไหนเนี่ย ตัวแดงจึงคืงเลยเห็นไหม
เล่นดินแดงเลยเป็นช้างป่าเลยบัดนี้
ช้างมาจากโนนดินแดงใช่ไหม
ช้างแอฟริกา
โอ้โห สาวอุ้มบุญไม่สนใจใครเลยสาว
สงสัยสิเอาดินตัวนี้กลับบ้านนำค่ะนี่อยู่บ้านบ่มีดินแดงเด้
ดาวจะขึ้นรถแล้วดาวจะขึ้นรถแล้ว ใครมีหญ้าผมตามหมดใครมีหญ้าผมตามหมดดาวบอก
เอาละพุ่น
โอ้ยหาแต่ของกิน
นอนเล่นแล้ว
สวัสดีค่ะ
ลูกเอ
อ้ยู่กับเรา
ย นี่แหละ
เฮ้ยโอ้
ช่อง
นี่แหละความสามารถ
นี่
คุณฝึกช้างด้วยของกินช้างคุณก็จะตามของกินแบบนี้แหละคุณรู้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย มาหาน้องแล้วบัดนี้
วันนี้ ดินแดงหมดเลย
พอ
อุ้มบุญเอ้ย
ค่ะผมกระแดงดินกระแดง
กินให้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับผมเดิน
ขากลับเป็นจังใดน้อเฮา
แดงไปหมดซุ่มหมอง
หนีครับ
พี่สิย่างกลับบ
เป็นสร้างแดงแหละค่ะสร้างป่าเพิ่นว่า
่ พี่คือบ่กล้าขึ้นรถล่ะน้อบัดนี้น้อ
ใครจะขึ้นรถก่อนเพื่อนเนี่ย
เอาปรึกษากันเบิ้งปรึกษาเบิ้งปรึกษาน้องดาวเบิ้งขึ้นแบบใดจังสิขึ้นง่าย
พี่ปีพูดถึงขึ้นนะขึ้นง่ายนะคะ
ใครจะไปกินเนื้อย่าง
แต่ว่าขึ้นแล้วไม่อยู่จะลงเลย
พี่เฟิร์นบอกว่าจะกินอะไรก็
อุ้มบุญนี่พิเศษอย่างหนึ่งถ้าขึ้นแล้วลงบ่ได้
กินบ้างนะหนูกินไม่ได้พี่เฟิร์นบอก
อยากลง
<laughs>
แต่ว่าตอนขึ้นนี่ขึ้นยากค่ะ
หนูกินได้แต่ข้าวต้มกับไอ้
ขึ้นง่ายคักขาลงก็ลงง่ายคักแต่ขึ้นไปแล้วอยากลงมาเลยบ่อยากอยู่ดนกะ <laughs>
น้องดาวเนี่ยชอบกินแต่ผลไม้นะเป็นหญ้าไม่ค่อยจะสู้เท่าไหร่ถ้าเป็นผลไม้แตงกวาแอปเปิ้ลหรือว่าลูกพลับ
แต่หมูอ้วนนี่ สุดยอดเลย
กล้วยแบบเนี้ยน้องดาวจะสู้กินเยอะ แต่ตอนที่น้องดาวท้องเสียคุณหมอบอก
อุ้มบุญสู้ทุกอย่าง
<laughs>
ว่าให้น้องดาวปรับสภาพอาหารการกินนะคะเพราะว่าน้องดาวจะเน้นผลไม้มากกว่าหญ้า
สู้ทุกอย่างแต่ว่า กินไม่อย่างละเล็กละน้อยกินไม่เยอะ
คุณหมอบอกว่าให้เปลี่ยนให้กินหญ้ามากกว่าผลไม้นะคะเพราะว่าสภาพ
ไปแล้วคุณ ไปแล้ว
ไปแล้ว
ช้างท้องเขาเนี่ย จะต้องกินหญ้า
อุ้มบุญรู้สึกว่ามีความสุขค่ะได้ออกมาทางนอกมีความสุขแห้ง
พี่ปีไปเฝ้าน้องแล้วพุ่น
เด่นตามสบาย
ล่าเริงคักสาวห่าว
เพราะว่าโดนๆเทียได้ออกมา
สาวห่าวสองสาว
สิเป็นลักษณะจังซี่แหละค่ะอุ้มบุญค่ะได้ออกมาข้างนอก
บ่ได้สนใจน้องดาวเลยออกมาข้างนอกบ้าน ม่วนคัก
พี่ปีกับมวนคือกัน
บ่กินกับเขาบ่ไปกิน ให้บอกให้มุเจ้าพายา มันไม่เคย
พี่ปีเอ้ยก็สิพากลับบ้านแล้วจังค่อยมาหลิน
ลูกมันค่ำแล้วนะทำไมมาเล่นตอน
ก็ยังว่าบ่ไป
บ่
พี่ปี
ค่ำเดี๋ยววัน
ไปติ
ก็อุ้มบุญบ่ไปดอก
หลังแม่พามาเล่นใหม่นะ
โอ้โอ้นั่นเขาบ่ไปอีหลีตัวล่ะ
พี่ปีก็อุ้มบุญบ่ไป
ไม่กลับบ้านใช่ไหมดาวกลับบ้านเราดาวขึ้นรถ
<laughs> สองสาวบ่อยากไป
ดาว
สองสาวบ่อยากไปแล้ว
ว่ากำลังม่วน
โอ้ดาวก็ไม่ไปครับดาวสะบัดใหญ่เลยไม่ไป
บ่ไปบ่ไป
<laughs> เอาละพี่ปีเริ่ม
สิอยู่นี่ละ
น้องดาวมาขึ้นรถกลับบ้านแล้วลูกเร็ว
ม่วนแล้ว
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ 1 ไลค์1 แชร์คือ1 กำลังใจของพวกเรานะคะ
ถ้าแม่นว่าเพิ่นเอาลงมาใหม่ๆนี่ ให้น้องๆมาเล่นนี่บอกว่าเรียบขึ้นดูแล้วเขาบ่ย่านแล้ว
โอ้โห
บ่มีปัญหาค่ะ เรื่องเสบียงน้องดาวว่าให้แต่มีเสบียงเต็มรถ
เล่นโชว์เลย พุ่น
สาวอุ้มบุญก็ยังเป็นสีย่านๆอยู่คือเก่า
มาหากันแล้ว พี่ปีขึ้นครั้งแรก
เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงป่าเรียบร้อยแล้วรอแต่
มาแล้ว มาแล้ว
ยังไม่ได้ลงจากรถ
พุ่มกองดินมีเยอะแยะบ่เล่นนะเพื่อน <laughs> มากองเดียวกัน เออ เอาไปให้พี่ปีเล่นน้ำเนเด้ออย่าฝ่าพากันเล่นหมดเด้อนั่นพี่ปีบ่ทันได้ลงจากรถเลย
ปล่อยรถลูกเจ้าโซสิลงจากปล่อยเลยบ่เป็น ผูกกันแต่ดาวกับพ่ออยู่แล้วนี่
เออ
โอ้
ดินแดง
ยง่วงงามคู่เล่นที่ดิน
<laughs>
เกินง่วงงามคู่นะคะนี่ภาษาอีสาน
มวนแห้ง
สวยแพ็คคู่
เอาสิพากันไปใส่
ถ้าพี่ปีก่อนพี่ปีบ่ทันได้ลงรถใจเย็นๆ
สวยแพ็คคู่สวยแพ็คคู่
ปุ่ม
โอ้ยบัดนี้เสียข้อกับมาใส่สีเดียวกันบัดนี้จำได้บ่น้อ
ปุ่ม
จำบ่ได้ดอกไม้ก็บ่ได้ใส่
เออ
เอาที่ดิน
น้องดาวเปลี่ยนเชือกคอเพราะว่าเวลาขึ้นรถแล้วเชือกแดงนั้นมันล็อกคอไม่ได้นะคะผูกเชือกคอไม่ได้
สิมาหยังสิมาหยัง
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะเดี๋ยวเวลาออกงานน้องดาวก็
รอเบิ่ง
ถ้าพี่ปีก่อนพี่ปีลงได้บ่
จะพกสีแดงไปด้วยนะคะ
พี่ปีเด้อบัดนี้พี่ปีกับเสื้อข้อสีเดียวกันอีก
ปีสิลง เออ
โอ้กินหญ้าทานแล้ว
เออ
ฮึบ
หูม่วงกินแล้ว
ฮึบ
มันย่ามันเห่า
กินกินกินผ้ามาแล้ว
เจ้าสิผูกอุ้มบุญสิปล่อยดาวไว้เนาะอ๋อได้
แมนบ่นอโอ้สาวงามเราลงมาแล้ว
ลงมาแล้วพี่ปี
เอาเลยจัดการเลยลูก
เป็นไงคะสาวสวย
สาวสวย
นอนเกียกขี้ดินเลยสาวสวย
<laughs>
ตอนนี้เราจะปล่อยหมูนะคะ ปล่อยหมูหนึ่งเชือกแล้วก็ผูกหมูหนึ่งเชือก
ปล่อยน้องดาวบ่
ปล่อยน้องดาวหมูเจ้าเตรียมถือไม่เลี้ยวไว้พร้อม
ผูกอุ้มบุญ
ไปแล้วครับไปหาเสบียง
มาแล้ว
ไปแล้ว
ครับเสบียงอยู่พูดเสบียงอยู่นะพี่เฟิร์นไปหาแม่นี่แล้วเจ้า
อย่า เอาปลาด้วยนี่ดาว อุ้ย มันแมนบ่ล่ะปล่อยดาวนี่
แมนบ่ล่ะแมนบ่
ฮึ
แมนบ่
เอ้ยสองสาวนี่ก็ดันกันอยู่บัดเหนียว
เอาดาวไปเก็บคือบ่คือเอาอุ้ม
เอาเก็บดีกว่าเอาดาวเก็บปล่อยอุ้มบุญคืออยู่
ปล่อย
ไม่มีลูกไม่มี
โอ้ยเนาะ
ดาวปวดแค่ดาวปล่อยแค่แป๊บเดียวนะคะรู้สึกว่า วงจะแตกหมดเลย
<laughs>
เดี๋ยวโต๊ะขันนั่น
คัก
ตัวขัน
คักแห้งค่ะ
อยู่นะ พอเสม
ตัวกวน
ปล่อยแค่แป๊บเดียวนะคะเห็นผลเลย งานเข้าเลย ขึ้นรถแล้ว แบบนี้เราต้องปล่อยอุ้มบุญดีกว่า ผูกดาวไว้เชือกเดียวสาวๆก็ลุมล้อมแล้วไม่ต้องปล่อย
ค่ะสาวๆเขาไม่ได้สนใจเด้อกินหญ้าอย่างเดียวมาหากินหญ้า
พี่ปีนี่ตัวป่วน
พามากินหญ้า
กินยาไปลูกไป
นี่เหนียวผูกมาตัวผูกตัวนี้มันเง่านี่
นี่ต่อโซ่อุ้มบุญนี่เจ้าโซ่อุ้มบุญเง่าเอ้ย
ปล่อยอุ้มบุญสิ
สิปล่อยอุ้มบุญแล้ว
ไม่ได้แล้วปล่อยดาวไม่ได้
บ่ได้แล้วปล่อยดาวบ่ได้ FC ต้องเข้าใจด้วยนะคะผู้บ่าว
บ่สั่นอันแม่สมบ่ได้ถ่ายคลิปน้ำมูเด้อคันปล่อยดาว
แล่นหนีดาวอย่างเดียว
เล่นหนี้ตาดาว
แหมผมแค่ไปถามหาเสบียงถามหาของกินแม่ก็พากัน
โอ้
จะจอยพ่อจะจอยเว้ย
ทีมงานมุนลุยปุ๋ยจักอิหยัง
อเหาะสิน
พออูดระวังพออูด
เอาหายัง
เอา สิไปหาแต่เสบียงแล้วน้ำพออูดเลยเห็นพออูดไพ่เสบียง
สวัสดีครับก่อนว่ะสวัสดีครับก่อนว่ะ
โอ้โห
ให้กินยาธรรมชาติ
เออ
กินยาธรรมชาติมาพี่มาพี่ไม่ต้องไปบุญเลยไม่ต้องให้กินกล้วยไม่ต้องให้กิน
หูว่าพออูดมีได้บาดนี้
กินไม่ได้กินไม่ได้ให้กินยาธรรมชาติ
บ่แล้วเด้อบาดนี้
นั่นแล้วไม่ได้กินยาธรรมชาติได้บัดนี้
ลุ่มแล้วบัดนี้เอ้าหูว่าพ่ออูดมีเสบียงนะเอ้า
นี่ได้พออูดน่ะ
ถอยไปลูกถอยไป
คุยได้บัดนี้
พากันมาหยังน้ำแม่บ่มีเด้อ
มาดามา
บุญน้ำแม่บ่มีอุ้ย
พูดพอ
มามาลูกมา
เอาดาวไปพูดผู้สาวจะสีน้ำไป
โอ้ย
ดาวดาวเอ้ย
ถอยไปลูกถอยไปเออพุ่นพุ่นน้องดาวอยู่พุ่นพุ่น ไป
ผู้บ่าวนี่เป็นผู้สาวกวนเนาะ
บ่นอคือบ่นอ
อะไร
<laughs>
คนเดียวมาตั้งแต่
หลบแล้ว
ไปเรียกไปไปพี่ปีไปนู่นไปลูกไปไปนู่นพากันไปนู่นไปลูกไป
เอ้ยนอ
พุ่นพุ่นพุ่นน้องดาวไปพุ่นแล้วพุ่นเออ ไป ไปแล้วค่ะ
เพิ่งกินกับพี่น้องเอ้ย
หมุนป่าหมุนดงไปตัวติบตัวแดนแล้วสองสาวนั่น
ไม่เอา
เอาเดินตามตูดพ่อมาแล้วพุ่น <laughs> แม่ไก่แม่ไก่
ดาวมันไม่มีลูก
ลบเด้อลบเด้อ <laughs> พาเพื่อนไปแล้วเออเออ
ไปลูกไปกลับไปกลับ
<laughs>
ไปกลับไปกันเร็วดาวมาลูกมา
เด้อเด้อเด้อ
ต้อนเหมือนต้อนฝูงวัวฝูงควายยังไงไม่รู้
เอ้ยเนาะ ป่าลาบเลยค่ะมาแป๊บเดียว
ได้ยินข่าวว่าเจ้ามีอาหารเอามาให้ผมกินเดียวนี่ดาวว่า
<laughs>
ไปแล้วค่ะไปหาแม่สมแล้วค่ะตอนนี้
หยุด อย่ามานะ
บ่นอนี่ว่าสิมาปล่อยให้
โซ่ถึงบ่นี่
บ่ล่ะ
ถึงแล้วเนาะ
ถึงติวิ
มุนลุยปุยอยู่
พอพูดอ่ะ
หนีค่ะหนี
บ่ต้องไปดอกอุ้มอุ้มบอกว่าบอกพี่ปีว่าบ่ต้องไปนะดาวดอก
หนีหมูอ้วน พุ่นพุ่นสองสาวอยู่น้ำปลา
ดาวดาวจะว่าพาไปหม่องใดย่างวนอยู่
<laughs> พี่น้องดาว <laughs> เพิ่นสิล่อสาวมาที่เนาะสาวบ่มานำอ่ะ
บ่ต้องไปเออล่ะ บอกพี่ปีว่าบ่ต้องสนใจแล้ว
เออสองสาวเขาหมกปลาอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่นเขาเสียงอุ่มอยู่พุ่น
สองสาวเริ่มอยู่แล้วค่ะ
กินหญ้าล่ะค่ะพี่ปีเฮา
เบียดเขาอีกแล้วตัวอ้วน
กินเลยลูกกินเลย เออพามากินหญ้า
ฉันมาค่ะพี่เลิศรักพี่เลิศรักต้องนึกแบบนี้แหละ
วันนี้ขาดพี่เลิศรักนะคะเพราะว่าพี่เลิศรัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโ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 ยแม่อย่าลงเด้อแม่เด้อครับ
พ่อกับแม่ไปตากข้าว
ปลาหน้าขาแห้ง วันนี้ขาดพี่เลิศรักนะคะเพราะว่าพี่เลิศรัก
เออ หาดึงหญ้ากินแล้วค่ะนี่
พ่อกับแม่ติดธุระไม่ได้
แซ่บแซ่บ
หากินหญ้าเลยล่ะหากินหญ้าบ่ต้องไปน้ำน้องดาวให้น้องดาวย่างคนเดียวแล้วพี่ปีสิย่าง
มา ก็เลยมาหาพี่เลือก ที่ไปลอดท้องพี่อุ้มจังไดบางหุ่นพี่อุ้มแม่โอ้ยตายแล้ว
<laughs>
แม่คายระวังเด้อโซ่ขาเงาเด้อแม่คายเอ้ย
เออแซ่บแล้วแซ่บแล้วค่ะ
สายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับทีมงานของยุ้ยปุ้ยนะคะ
สาวสวย
อะไรนะ
แม่วอนพูดคนเดียวได้เข้า3ช่องเลยค่ะ
ผมไม่ได้สนใจเลยค่ะหากินหญ้าดีกว่าแต่ไม่หากินหญ้าธรรมชาติ
ไปพ่อน หลอดบ่เป็นเนาะ
เอาเลยล่ะต้องไปสนใจพี่ปีกับน้องดาวคุณไปแล้วค่ะย่าง
ค่ะสุดท้ายนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สาวๆจะมาตาม
สำหรับวันนี้เราก็ขอขอบพระคุณ
ยังไม่ตึง
โครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านแฟนคลับทุกคนแล้วก็น้องเสือน้องสิงห์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ